สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีวอกค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เริ่มต้นปีใหม่นะคะเราควรจะหาอะไรที่เป็นสิริมงคลใส่ใจใส่ชีวิตตัวเองเอาไว้นะคะยกตัวอย่างเช่นการทำบุญ การให้ทานการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ในวาระต่างๆ ในโอกาสต่างๆนั้นในโอกาสปีใหม่นะคะนะ อย่าลืมนะคะ หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือเอาเอามาไว้กับตัว เอามาไว้กับบ้านด้วยนะคะอืม เกริ่นแล้วเรียบร้อยยาวนานมาก เริ่มที่การงาน ในเดือนนี้นะคะอืม ตัวคุณอย่าไปสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน ลูกน้อง ให้ช่อฉนโกงกินลักลอบทำสิ่งผิดกฎหมายก็แล้วกันมันจะทำให้คุณมีหายนะเกิดขึ้นค่ะ ห้ามโดยเด็ดขาด ระมัดระวังตัวอย่างยิ่งเลยค่ะเนี่ย ห้ามสนับสนุนเพื่อนห้ามสนับสนุนลูกพี่ลูกน้อง และห้ามห้ามทำเลยพวกชอบลักลอบอ่ะ โกงกินก็ใช่นะคะ หายนะค่ะ ทำตัวให้ดูปกติเข้าไว้ โอเคหงุดหงิดงุนง่านนิดนึง อยากจะตะโกนออกมาดังๆให้มันได้ระบายออกไปบ้าง ก็อย่าไปตะโกนที่งาน นะคะ เก็บหลักฐานด้วยนะถ้าหากว่ารู้สึกว่าเราเรารู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ไม่ไม่สบายใจเก็บหลักฐานเอาไว้ ให้ตัวเรารอด นะคะ อืม เนี่ยอย่างอื่นดีหมดเลยเรื่องงาน <laughs> นะคะตัวนี้มาประกบตัวนี้นะคะได้เงินมาขนาดนี้แค่นี้ก็รู้ว่ามันดีแต่ตัวนี้มันไม่ดีอ่ะ นะคะ ระมัดระวังตัวด้วยมิงั้นคุณจะถูกพิฆาตเอานะคะ เนี่ยอย่างอื่นดีหมดนะคะไม่ต้องห่วง เรื่องงานนะห่วงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเอง อุปสรรคมีให้แก้ไม่ได้มีไว้ท้อคุณต้องแก้ไขมันให้ได้คุณต้องผ่านพ้นเรื่องนี้ไปให้ได้นะคะ นะ สรุปผ่านนะคะการงานเพราะว่างานโดยเฉพาะงานมันดีอยู่แล้วมันสร้างความมั่นคงในชีวิตที่คุณได้อยู่แล้วนะคะแต่มันจะมีเรื่องอะไรไม่รู้เข้ามาจุกจิก จุกจิกน่ากวนใจน่าหงิกน่างอน่ารำคาญไม่ชอบเลย ประมาณหนึ่งนะคะประมาณหนึ่ง นะคะ นะ สรุปการงานผ่านนะ ต่อไปการเงินกันบ้างละค่ะ แน่นอนค่ะ ขยันทำเถอะค่ะงาน เดี๋ยวมันก็จะได้เงินเข้ากระเป๋ามานะคะแปดเหรียญไม่น้อยนะแปดเหรียญนี่เยอะ เป็นมันแปดแล้วเพราะไพ่ระดับระดับที่สูงสุดก็เป็นสิบเหรียญกับราชาเหรียญใช่ไหมคะเนี่ยแปดเหรียญก็เยอะละ อืมไม่ธรรมดากระเป๋าหนักกระเป๋าตุงแต่ต้องประหยัดนะคะต้องประหยัด แบ่งเก็บแบ่งใช้แบ่งจ่ายให้มันถูกต้องทำบัญชีครัวเรือนให้มันถูกต้อง รับรองเดือนนี้เนาะเนาะ เนาะเนาะ อืมอย่าลืมแบ่งเก็บเป็นเงินทุนสำรองชีวิตนะคะ เอาเอาไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยากค่ะขออภัยเมื่อกี้อาจารย์ อาจารย์เป็นโรคกระเพาะอาหารยังไม่หายเนาะ มา เรื่องการเงินก็ ผ่านโลดเลยค่ะเดือนนี้นะ ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะก็ <laughs> ระวังค่ะเจ็บป่วยกระทันหันนะคะระวังนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะหรือเป็นโควิดค่ะติดเชื้อโควิด นะคะ ถ้าไม่เป็นก็ฟกช้ำดำเขียวธรรมดาหรือเนี่ยค่ะอย่างที่อาจารย์เป็นอยู่ กระเพาะอาหารถึงขั้นต้องไปหาหมอฉีดยาเลย อาจจะกดเยอะอะไรเงี้ยค่ะกดเยอะลมแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยปวดประจำเดือนมากเกินไปเป็นซีสต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องไปตรวจต้องไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น ถามว่าผ่านไหมเดือนนี้ผ่านค่ะแต่ก็ต้อง ดำเนินการเยอะหน่อยกว่าจะผ่านใช่ไหมคะ อืมมันก็ต้องมีขั้นตอนสเต็ปทำให้เราผ่านให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ต่อไปเรื่องความรักค่ะคนโสดในเดือนนี้นั้นอืม อืมเราควร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประเมินตัวเองดีหรือเปล่าว่าเราทำไมเราถึงยังโสดอยู่ อย่างนี้ดีกว่า เราไปจีบใครมันก็จีบง่ายจีบติด แต่พออยู่ไปเราก็เบื่อซะงั้น อยากไปใช้ชีวิตโลดโผนเป็นของตัวเองอยากจะเป็นอิสระ ซะงั้น เนี่ย ฝ่ายตรงข้ามเขาก็จะคิดว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ หนีเราไปละมาจีบได้แป๊บเดียวเอง พอติดแล้วก็ จากไป อะไรอย่างเงี้ยฝ่ายตรงข้ามเขาจะคิดแบบนี้ เพราะนั้นคนโสด นะพิจารณาตัวเองดีกว่าทำไมเราถึงยังเป็นอย่างนี้อยู่ นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ อืม มันมีเรื่องให้หงุดหงิดมันมีเรื่องให้ทะเลาะกันพอเรารู้แล้วว่าอุณหภูมิ มันเริ่มสูงเราก็ต้องถอยออกห่างก่อน อย่าเพิ่งต่อล้อต่อเถียงกันหยุดเราต้องเป็นฝ่ายหยุดเองแล้วก็ ออกไปสูดอากาศข้างนอกแป๊บนึงนะคะ พออะไรเย็นๆลงแล้วก็ค่อยกลับมาคุยกัน นะทีนี้การง้องอนทำยังไง อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ไม่ไม่คุยกับเราล่ะทำไง <laughs> ก็ทำเหมือนกับจีบกันตอนใหม่ๆนะทำจีบตอนใหม่ๆหรืออาจจะ นัดเจอกันตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย รถเสียนะมารับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออ่า ตรงนั้นตรงนี้มีอะไรไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ย เขาจัดโปรอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยมาดูหน่อยไหมมาเจอกันตรงนั้นตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นประมาณนี้หรือเข้าวัด <laughs> ไปทำบุญ นะคะ หรือให้ทุนการศึกษาเด็กชวนกันไป นะคะ ทำบุญนะคะยังไงก็ดี ลดความตระหนี่ในใจลงยังไงก็ดี นะคะ อ่ะประมาณนี้คนมีคู่นี่คือเดือนนี่คือดวงประจำเดือนนะคะอาจารย์ ต้องยัดเน้นย้ำนิดนึงนี่ไม่ใช่ประจำปีไม่ใช่ตลอดชีวิตนะคะอืม สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้นอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วกลัวว่าคุณจะลืมไป อย่าสนับสนุนเพื่อนหัวหน้างานลูกน้องและสนับสนุนตัวเองในการฉ้อโกงคดโกง นะคะ ลักลอบไม่ดี หายนะจะมาถึงตัวคุณ อย่างแน่นอน นะคะควบคุมตัวเองให้ได้นะคะควบคุมตัวเองให้ได้เป็นไปได้เก็บหลักฐานเอาไว้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือทำตัวให้ร่าเริงอย่าเครียดมากทำตัวให้ร่าเริงนะเก็บหลักฐานเอาไว้ให้ครบนะคะ นี่นะตรงนี้เลย อืม ประมาณนี้เลยอ๋อระวังติดโควิด นะถ้าไม่ติดโควิดก็ระวังเนี่ยค่ะ โรคในช่องท้องทุกชนิด ไปหาหมอแน่นอน <laughs> ไปหาหมอแน่นอนค่ะ เอ็กซเรย์มันน่าจะเอ็กซเรย์อยู่นะ เราจะได้เห็นนะคะตรวจสักหน่อยนึงเจาะเลือดตรวจขาค่าเลือดอะไรสักหน่อยนึง ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้อาจารย์ก็ ตรวจมาแล้วอะ แม่อาจารย์ก็ตรวจพี่อาจารย์ก็ตรวจนะ นะ เราเราได้รู้เช็คร่างกายตัวเอง นะคะ นะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้สำหรับปีวอก นะ หวังว่าทุกท่านจะ สร้างสมดุลในชีวิตของตัวเองได้ดีนะคะ นะอ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ